สวัสดีคุณตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ คุณได้ Lover กับหัวส่วนเขาเป็น Judgment นะคะ วันนี้คุณตุลอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ เรื่องที่สำคัญสำคัญเกี่ยวเนื่องกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องคนรักโดยตรง อาจจะมีตัวเลือกเข้ามา ต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปอะค่ะ ที่พอคุณตัดสินใจแล้วจะมีผลกระทบต่อคู่ของคุณหรือว่าคนรักของคุณนะคะไพ่เขา Judgment แปลว่าคนนี้มีพลังงานของเนื้อคู่นะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ตรงๆนะคะ มีความจริงใจ แล้วก็การที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาต้องการที่จะอยู่ในระยะยาว เขาต้องการที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณ มีการให้ได้รับความรักที่เท่าๆกันแบบนี้นะคะ ก็มีพลังงาน stay optimistic about your love life ด้วยอย่างไรก็ตาม อยากให้คุณเนี่ยมองความสัมพันธ์หรือว่ามองคนรักในแง่บวกนะคะ บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจจะเลือกใครหรือว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ เขาเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนมีความจริงใจแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อกันได้นะ มีไพ่ Look for a sign ด้วยนะคะ จักรวาลจะส่งพลังงานนะคะ ส่งสารมาผ่านทางลางสังหรณ์ของคุณเนี่ย ก็ตัดสินใจไปตามนั้นได้เลยนะคะ มันเป็นสารที่จักรวาลต้องการจะสื่อถึงคุณนะ